มือถือ 3 ยี่ห้อนะครับ Oppo Samsung นะครับ Vivo สามารถที่จะปล่อย hotspot Wi-Fi ให้กับมือถือหรือให้อุปกรณ์อื่นๆ ได้ยังไง เดี๋ยวไปดูในคลิปครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yippy Yippy Channel นะครับ ช่องนี้เป็นช่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีภายในบ้านและก็งาน DIY นะครับ เพื่อนๆที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ข้างล่างตรงนี้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลายิปปี้อัปโหลดวิดีโอนะครับ วันนี้เนื้อหาของวิดีโอนะครับ เกี่ยวกับการเปิด hotspot นะครับ ก็คือเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะส่งสัญญาณ Wi-Fi อินเทอร์เน็ตนะครับ ไปให้อุปกรณ์ต่างๆ เช่น มือถือเครื่องอื่นนะครับ หรือทีวีสมาร์ททีวีอย่างนี้นะครับ ยิปปี้จะมานำเสนอว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ย เราจะเปิด Wi-Fi ยังไงนะครับ มีการตั้งค่ายังไงนะครับ ครับเรามาดูการตั้งค่า hotspot ของ Oppo นะครับ ตัวนี้เป็น Oppo น่าจะเป็น A37 นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูนะครับว่าทำยังไง ก่อนจะใช้ hotspot Wi-Fi ของมือถือได้นะครับ เราต้องเปิดเน็ตมือถือก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็มาตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ข้อมูลไร้สายนะครับนะของ Oppo จะเขียนว่าอย่างนี้นี่นะครับตัวนี้คือเป็นการเปิดอินเทอร์เน็ตมือถือแล้วนะครับไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่ตรงนี้ครับ การเชื่อมต่อไร้สายอื่นๆนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ที่เขียนว่าจุดกระจายสัญญาณส่วนตัวตรงนี้นะครับ จุดกระจายสัญญาณส่วนตัวตรงนี้ก็คือถ้าภาษาอังกฤษก็คือ hotspot นะครับตรงนี้เราต้องดูนะครับ เป็นยี่ห้ออื่นก็จะเขียนประมาณนี้นะครับ จุดกระจายสัญญาณส่วนตัวอย่างนี้นะ ให้เราจำตรงนี้ไว้แล้วกดเข้าไปดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีปุ่มเปิดอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะเป็นการเปิด hotspot นะครับ หรือว่าเป็นการกระจาย Wi-Fi ไปให้อุปกรณ์ต่างๆนะครับ อย่างเช่นทีวีก็ได้นะครับทีวีสมาร์ททีวีนะครับ หรือไม่ก็มือถือด้วยกันก็ได้นะครับ อย่างเราจะเปิด hotspot Wi-Fi อินเทอร์เน็ตให้กับเครื่องอื่นๆของเพื่อนของแฟนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำได้นะครับ ก็กดเปิดตรงนี้เลยนะครับปุ๊บนี่นะครับ ก็จะเป็นการเปิด hotspot เลยนะครับ ส่วนตรงนี้กดเข้ามาดูนะครับว่ารหัสผ่านเราเป็นอะไรเพราะว่าเดี๋ยวในระบบเขาจะถามรหัสผ่านด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวนี้เนี่ยกำหนดไว้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ ตอนเราเชื่อมต่อเราก็ใส่รหัสผ่านนี้นะครับ นี่คือคร่าวๆสำหรับ Oppo นะครับ ครับมาดูของ Vivo นะครับ ตัวนี้โทรศัพท์ Vivo นะครับ รุ่นอะไรจำไม่ได้แล้วนะ ก็มาที่ตั้งค่านะครับ กดเข้าไปที่ตั้งค่านะ ของ vivo เนี่ยเขาจะมีเป็นเมนู hotspot แยกมาเลยนะครับนะ ก็ง่ายง่ายเลยนะครับ hotspot ส่วนตัวเห็นไหมฮะตัวนี้เขาเขียนไว้เลยนะ มีเมนูแยกออกมาเลย ก็กดเข้าไปเลยครับ โอเค ตัวนี้ เราจะกดเปิดนะครับนะ ถ้าเรากดเปิดตรงนี้โยกปุ่มตรงนี้ไปปุ๊บ ก็จะเป็นกดเปิดเลยนะครับ ปุ๊บ แค่นี้นะครับ โอเค เป็นอันเปิดแล้วนะครับ ตอนนี้ก็สามารถเชื่อมต่อได้ปกติเลยนะครับ ส่วนของรหัสผ่านนะครับ กดเข้าไปดูนะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะกำหนดเองได้เลยนะครับนะ ตอนนี้ Yippy ของ Yippy เนี่ยกำหนดเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 นะครับ ชื่อของ Wi-Fi ตัวนี้ก็คือ Online Man ตัวนี้นะ เราก็ต้องดูเวลาเราจะ Connect ต่อก็ให้มันเป็น ชื่อของตัวนี้แล้วก็รหัสผ่านก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 หรือว่าตามที่เพื่อนๆกำหนดเองได้เลยนะครับ ตัวนี้นะ โอเคครับ Samsung นะครับ ตัวนี้เป็น Samsung A80 นะครับ ไปที่ตั้งค่าเลยนะครับ แล้วก็ไปที่การเชื่อมต่อนะครับ ของ Samsung จะอยู่ในตัวนี้นะครับ แล้วก็กดมานะครับ เลื่อนมาเลื่อนมาเป็นตรงนี้ครับ Hotspot มือถือและการแชร์อินเทอร์เน็ตนะครับ นี่อยู่ตรงนี้ครับ กดเข้าไปครับ กดเปิดนะ ถ้าจะเปิดก็โยกปุ่มตัวนี้มานะครับ กดเปิดนะครับ แล้วก็กดตกลงครับ เนี่ยก็จะเปิดแล้วนะครับ นี่นะ แล้วก็เข้าไปดู รหัสผ่านนะครับ ก็กดตรงนี้นะครับ รหัสผ่านตัวนี้ Yippy ก็กำหนดไว้เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 เหมือนกันนะครับ แล้วก็ชื่อนะครับก็เป็น A80 Android APCF31 ตัวนี้นะครับนะ รหัสผ่านก็อย่างนี้นะครับ กำหนดไว้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับของ Yippy เนาะ อย่างที่บอกนะครับ รหัสผ่านเพื่อนๆสามารถกำหนดเองได้เลยนะครับ ว่าจะ เป็นตัวอะไรเนาะก็กดเข้าไปตรงนี้ นะครับ แล้วก็เปลี่ยนเองได้เลยเนี่ยฮะเห็นไหมเขาเขียนว่าเปลี่ยนรหัสผ่าน เราจะกำหนดเป็นอะไรก็ได้ที่เราจำได้ง่าย ๆนะครับนะ จริงๆ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0เนี่ยไม่ควรใช้นะ เพราะว่า อาจจะมีคนเดาได้นะครับนะ แต่ว่าเพื่อความง่ายๆเนาะ โอเคครับ ครับเดี๋ยว Yippy จะมาสาธิตให้ดูนะครับ ว่าเมื่อเราปล่อยสัญญาณ Hotspot Wi-Fi ออกมาแล้วนะครับ จะเอามาใช้งานได้ยังไงนะครับ สมมุติว่า Yippy กำลังจะเชื่อมต่อกับสมาร์ททีวีตัวนี้นะครับนะ โดยเชื่อมต่อผ่านเจ้า Samsung A80 ตัวนี้นะครับ ก็ เราทำการปล่อยสัญญาณให้เรียบร้อยนะครับ ตามที่ Yippy ทำให้ดูในคลิปแล้วนะครับนะ ทีนี้ในส่วนของทีวีนะครับ เราเข้ามาดูนะครับ ก็ไปที่ ตัวนี้นะครับ ตั้งค่าเนาะ กดไปที่รูปบ้านนะถ้าของ Samsung นะครับ แล้วก็ ไปที่การตั้งค่านะครับ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นข้างบนนะ ปึ๊บใช้รีโมทเลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ แล้วก็ไปที่ ตัวนี้นะครับ เครือข่ายนะครับนะ แล้วก็กดขึ้นข้างบนตั้งค่าเครือข่ายครับ เอาละ ทีนี้ อะไรนี่ปิดไว้ก่อน ทีนี้เครื่องมันเห็นไหมก็จะขึ้น ชื่อของ Wi-Fi ของโทรศัพท์ตัวนี้ก็คือ A80 Android AP 4F31 ก็คือของตัวนี้นะครับนะ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ ครับ เครื่องก็จะถามรหัสผ่านอย่างที่ยิปปี้บอกแล้วนะครับ เพราะว่าตัวตะกี้เรากำหนดไว้แล้วใช่ไหมฮะว่าเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 ใช่ไหมฮะ เราก็ใส่เลยนะครับ 1นะครับ 2 3 4 5 6 7 8 9 0 อันนี้คือกำหนดไว้ง่ายๆนะครับนะเพื่อ ง่ายในการนำเสนอคลิปเนาะแต่จริงๆแล้วอาจจะกำหนด สั้นกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วก็กดไปที่เสร็จนะครับ หรือว่าโอเคเนาะ นี่นะครับ เครื่องก็จะทำการเชื่อมต่อกันนะ ระหว่างมือถือตัวนี้กับ ทีวีสมาร์ททีวีของเรานะครับ นี่นะครับเชื่อมต่อไร้สายเสร็จแล้วนะครับ กดตกลงนะครับ นี่ สัญญาณอินเทอร์เน็ตก็จะเชื่อมกันแล้วนะครับ ระหว่างมือถือตัวนี้กับ ทีวีของเรานะครับ ลองเข้าไปดูใน YouTube นะ นี่นะครับ ก็จะสามารถเล่น YouTube ได้เลยเนี่ยฮะโดยใช้เน็ตจาก มือถือเครื่องนี้นะครับ เดี๋ยวทดลองกดเข้าไปดูคลิปนะครับ นี่นะครับ เป็นเน็ตจากมือถือนี่เห็นไหมฮะนี่ฮะเล่นได้แล้วนะครับ นี่จากเน็ตจากมือถือตัวนี้นะครับ
ที่มีเวลามันไปอ่ะมันมีเต้นท่าหนึ่ง ทำให้ดูหน่อย ตอนนี้นะ เดี๋ยวกูเปิดเพลงเลย
หยุดไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อกันได้ระหว่างมือถือตัวนี้กับสมาร์ททีวีของเรานะครับ โดยที่เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ เน็ตจาก Wi-Fi บ้านก็ได้นะครับนะ ถ้าคนที่ไม่มีก็ใช้ เน็ตจาก hotspot มือถืออย่างนี้ทำวิธีการอย่างนี้ได้นะครับ เราจะเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อย่างอื่นก็ได้ เช่น มือถือด้วยกันก็ได้นะครับ เป็นมือถืออีกเครื่องนึงก็ปล่อยสัญญาณ hotspot ตัวนี้ออกไปให้มือถือตัวอื่นก็ทำได้นะครับนะ โอเคนะครับ ครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยนะครับ ในการทำคลิปของยิปปี้นะครับ สงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาถามใต้คลิปก็ได้นะครับ หรือว่าไปสอบถามในเพจ Yippy Yippy Channel ก็ได้นะครับยิปปี้เดี๋ยวจะกลับมาตอบนะครับ พยายามมาตอบให้ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไปด้วยนะครับ เพื่อเวลายิปปี้ อัปโหลดนะครับ จะได้มีการแจ้งเตือนนะครับนะ วันนี้ขอบคุณครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ